อ่าคราวนี้เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ ระหว่างมีดสองตัวนี้นะครับอ่าอย่าเรียกว่ามีดเลย มันเป็นอุปกรณ์พกสำหรับเอาไว้ใช้งานจิปาถะทั่วไปนะครับ มันจะมีหลายฟังก์ชันด้วยกันในตัวเล็กๆอ่ามาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างไอตัวที่เป็นสแตนเลสทั้งตัวเนี่ย มันจะเป็นของ Mister Green นะ เป็นของเยอรมันนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือตัวนี้ก็เป็น Swiss Pocket เป็นของ Swiss นะ ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นตัวเล็กน่าจะเล็กสุดๆแล้วนะครับ ที่ใช้ใส่ในพวงกุญแจประมาณนั้นนะครับ ผมเพิ่งได้ตัว Mister Green มานะครับ สั่งในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะครับ ส่วนตัว Swiss ตัวนี้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ อ่า ก็สองตัวนี้เนี่ยขนาดใกล้เคียงกันเลยนะครับ ไอตัว Swiss เนี่ยมันจะยาวกว่าจิ๊ดหนึ่งนะครับ แต่ความหนานะครับ ไอตัวของ Mister Green นะครับ มันจะหนากว่านะครับ มันจะมีความหนากว่า ความยาวโดยคร่าวๆนะครับ ความยาวโดยคร่าวๆ ก็ประมาณ เอามาถึงตรงนี้นะครับ ถึงนี่ก็ประมาณหกเซนของ Swiss นะครับ ส่วนของ Mister Green เนี่ยก็ประมาณห้าเซนครึ่งนะครับ ประมาณนั้นห้าเซนครึ่งนะ แต่ความหนาเนี่ยของ Mister Green นะครับ จะหนากว่าค่อนข้างมากนะครับ ประมาณหนึ่งเซนกับอีกหนึ่งมิลนะครับ ส่วน Swiss เนี่ยก็จะประมาณแปดมิลลิเมตรนะครับ ประมาณแปดมิลลิเมตรอ่า ทีนี้มาดูอันนี้ไม่ต้องดูสเกลนะครับ อ่ะ เอาวางไว้แถวนี้ อ่ะ ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันก่อนนะครับ ฟังก์ชันเดี๋ยวผมเปิดฟังก์ชันออกมาให้ดูให้หมดนะครับ อ่ะ ฟังก์ชันของ Swiss นะ สองตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันคล้ายๆกันนะครับ เหมือนออกมาสู้กันเลยนะครับ อ่า อ่า มันก็อยู่ที่เราจะเลือกใช้นะครับ ฟังก์ชันของตัว Swiss Pocket นะ มันก็จะมีมีด มีตะไบนะครับ ไอตัวตะไบเนี่ย มันก็จะมีด้านตัวนี้นะครับ ด้าน ด้านตรงนี้เอาไว้แคะหรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็เอาไว้ไขนะครับ ไขเป็นไขควงได้นะครับ เล็กๆนะครับ ประมาณเท่าไหร่หน้ากว้างมันประมาณสองมิลนะครับ ประมาณสองมิลนะ แล้วก็จะมีกรรไกรนะครับมีกรรไกร มี แหนบเล็กๆแล้วก็มีไม้จิ้มฟันนะครับมีไม้จิ้มฟันซึ่งยังไม่เคยใช้นะครับแหนบก็ยังไม่เคยใช้ตั้งแต่ใช้มาผมว่าน่าจะประมาณสองปีได้นะครับยังไม่เคยใช้ สองตัวนี้เลย สำหรับผมนะบางคนอาจจะได้ใช้เยอะนะครับใช้หลักๆก็จะเป็นมีดนะครับกับกรรไกรนะอ่ะทีนี้ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น ลักษณะคล้ายๆกัน นะ ก็จะเป็นของ Mister Green นะครับ ตัวมันจะเป็นสแตนเลสสแตนเลสล้วนๆเลยนะครับอ่า วิงวับวิงวับเลยนะครับ มีอะไรบ้าง มีกรรไกรนะครับ มีมีดเหมือนกันเลย แล้วก็มีตะไบกับหัวเหมือนกัน แล้วก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ กรรไกรตัดเล็บ อ่าตัวนี้ มันมีที่เยอะกว่าก็คือกรรไกรตัดเล็บนะครับที่ผมสั่งก็เพราะมันมีกรรไกรตัดเล็บนั่นแหละครับอ่า ก็จะมีฟังก์ชันแต่จะไม่มีตัวหนีบกับตัว แคะนะครับ ทีนี้มาดูตัวมีดก่อน นะเรามาเทียบกันทีละฟังก์ชันนะครับที่มันมีเหมือนกันก่อน เอามีดก่อนนะครับ เอช เก็บให้หมด อ่ะมาดูที่ตัวมีดนะครับ ลักษณะของมีดเนี่ย ถ้า เราเทียบกันเนาะ เราก็จะเห็นว่าความยาวของมีดก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ความยาวของมีดเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ แต่ของ Swiss เนี่ย มันจะมีตัว สัญลักษณ์ตรงนี้ ที่บอกด้วยเขียนว่าวิกตอเรียนะครับ Swiss นะครับ Stainless Steel นะครับ เรื่องของความคมเนาะ ทีนี้เรื่องของความคม เอาแบบนี้ก่อนนะครับตัดกระดาษ อย่างนี้คมนะครับไม่ใช่มีด ธรรมดานะมีดค่อนข้างคมเลยนะครับของ Swiss ก็ตัดได้นะครับ อ่า อันนี้ จะคมน้อยกว่า แต่มีความคมไหม มีความคมแต่จะคมน้อยกว่า ถ้าผมจับดูเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยนะครับ มีความรู้สึกได้เลยว่าตัว Swiss เนี่ยมันจะคมกว่า ตัวนี้จะคมน้อยกว่า ความแหลมก็ Swiss แหลมกว่านะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเรื่องความคมต้องให้ตัวนี้นะครับ ตัวสีแดงนะครับ ส่วนขนาดอะไรเท่ากันหมดนะครับ อ่า ขนาดตัวสีแดงนี่ใช้มาแล้วนะครับ ใช้มาอย่างสมบุกสมบันแล้วนะครับ อ่า มาดูต่อ กรรไกรบ้าง ทั้งสองตัวนี้การเอาเข้าเอาออกก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ กรรไกรอ่ะ กรรไกร ระบบของกรรไกรจะแตกต่างกัน ระบบการ การคืน คืนใบนะ ของตัว Swiss เนี่ย มันเหมือนจะเป็น ลวดเหล็กนะครับ ลวดสแตนเลสนี่แหละ แล้วก็เด้งกลับแบบนี้ คือช่วงแรกๆมันก็ยังเด้งดีนะ แต่ตอนนี้รู้สึกจะฝืดแล้วนะครับ จะฝืดนะครับ อาจจะต้องทำความสะอาดและหยอดน้ำมัน นะ อ่ะ ระบบนี้ แต่ของตัว Mister Green นะครับ มันจะเป็นเหมือนแท่ง แท่งเหล็ก แล้วก็ใช้การงัด ที่บริเวณนี้นะครับ ใช้การงัดที่บริเวณนี้ อ่า เวลาเรากดไปมันก็จะงัดแล้วก็ดันกลับ ก็โอเคนะ แต่อันนี้มันค่อนข้างใหม่นะครับ ค่อนข้างใหม่ ขนาดของกรรไกรก็ใกล้เคียงกันนะ เดี๋ยวเรามาสัมผัสก่อน Mister Green กับ Swiss นะครับ ความรู้สึก ถ้าโดยมือ โดยมือ ผมรู้สึกว่าความคมของ Swiss จะเยอะกว่าเหมือนมีดเลยนะครับ การตัด อันนี้ Mister Green นะครับ ของ Swiss จะคมกว่านะครับ มีความคมสูงกว่า ตัด เข้าไปง่ายกว่านะครับ ความคมต้องตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เด้งดี เด้งรับดีนะครับ เด้งกลับคืนดี โอเค ก็ใช้ได้นะครับ ใช้งานเล็กๆ มันโอเคใช้ได้อยู่แล้ว ต่อไป ตัวนี้นะ ตัวที่เหมือนเป็นตะไบนะครับ อ่า ก็จะแตกต่างกันนะครับ ไอตัวของ Mister Green ตัวสแตนเลสตัวเนี้ย มีตะไบตรงนี้สั้นๆ แต่ตัวนี้ยาวเลย ลักษณะ แตกต่างกันนะครับ แตกต่างกัน อ่า แต่หัวเนี่ย ฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกัน อ่า ความหนานะครับ ความหนาเนี่ย ผมว่า Mister Green เนี่ยหนากว่านะครับ หนากว่า แต่ความแข็งแรงเนี่ยยังบอกไม่ได้นะ ต้องไปลองก่อน อ่า แต่ของ Mister Green เนี่ยมันมีฟังก์ชันนี้นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีประโยชน์ตอนที่เราจะเอาไว้เปิดขวดต่างๆ ขวดโซดาเอ่ย ขวดน้ำ อัดลมนะครับ ตัวเนี้ยจะไว้ใช้เปิดได้ อ่า ไอตัวนี้ไม่มีของเดิมผมเนี่ย ผมจะต้องไป adapt กุญแจนะครับ ไป adapt กุญแจสักดอกหนึ่ง เพื่อที่ให้มันได้ เพื่อที่จะให้มันเอาไว้เปิดได้นะครับ เพราะว่าบางทีออกไปข้างนอกอาจจะได้ใช้เปิดนะครับ อยู่เหมือนกันนะครับ เปิดโซดาอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เปิดได้นะครับ ก็ adapt เอา อ่า เพราะฉะนั้นตัวของชุดนี้เรื่องตะไบ ตัวนี้สั้นนะครับ สั้นไป แต่ตะไบเข้าไหม ตะไบเข้านะครับ อันนี้เข้าแต่ก็ ก็ละมุนดีนะครับ ละมุนดี ไม่ ไม่รุนแรง อันนี้จะรุนแรงกว่านะครับ อ่ะ ทีนี้ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ทำให้ชนะสำหรับอันนี้นะ Mister Green จะมีตัวนี้ เอาไว้ใช้งานในการเปิดฝาจีบนะครับ ได้ โอเค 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 หมดแล้วสำหรับฟังก์ชันปกติ สาม ตัวที่มันเหมือนกันนะครับ คราวนี้ของ Mister Green เนี่ย มีตัวนี้นะครับขึ้นมา มีตัวกรรไกรตัดเล็บนะครับ ซึ่งเล็บไม่ค่อยยาวด้วยนะครับ นะ กรรไกรตัดเล็บก็คือเอาไว้ใช้งานปกตินั่นแหละครับ เข้าดีนะ ผมลองมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือเล็บตัดเล็บได้ได้ได้คมคมมากนะครับ ไม่ไม่ได้ใช้แรงเยอะเลยในการกดนะครับ ในการกดค่อนข้างคมดีนะครับ ค่อนข้างคมดี อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ มาตัดเล็บให้ดู แต่อยากทดลองให้ดูนะครับ มันเข้าเข้าค่อนข้างง่ายนะครับ อืม คือกรรไกรมีความคมมาก แล้วก็การออกแบบก็คือผ่อนแรงในการตัดค่อนข้างดี อันนี้ฟังก์ชันนี้ให้ให้ผ่าน นะครับ เอาไว้ใช้งานได้จริงนะ อ่า เก็บก็เก็บแบบ ดีไซน์ออกมาให้มันเกิดแรงงัดกันนะครับ มันก็จะเก็บเข้าไปของมันแบบนี้นะครับ ตอนจะเอาออกก็แค่ เอางัดออกมา แค่นี้นะครับ ดีนะครับ อันนี้หมดแล้วฟังก์ชันของตัวนี้ สำหรับตัวนี้ก็จะมีอย่างอีกสองอย่างอย่างที่บอกนะครับ ตัวแหนบ ซึ่ง ก็ใช้ได้ไหมก็เอาไว้หนีบอะไรเล็กๆ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เคยได้ใช้แค่นั้นเองนะครับ ยังไม่เคยได้ใช้ อืม ประมาณอย่างนี้นะครับ ประมาณอย่างนี้ โอเค ส่วนนี้ก็เอาไว้จิ้มอะไรก็แล้วแต่นะครับ จิ้มอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้มาดูตอนที่มันอยู่ในพวง กุญแจนะครับ ก็จะไซส์ประมาณอย่างนี้นะครับ ถ้าเข้าพวงกุญแจแล้ว ประมาณนี้ครับ แต่ตอนนี้ผมจะลองใช้ฟังก์ชันของตัวนี้ผมก็จะพกตัวนี้ก่อนเป็นหลัก โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วยังไงเดี๋ยวมีอะไร น่าสนใจที่จะเอามารีวิวก็จะเอามารีวิวให้ดูอีกนะครับ โอเคครับ วันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ